ถ้าจะกล่าวถึงสุดยอดพระเครื่องนะครับก็ต้องว่ากันด้วยพระสมเด็จนะครับ แต่ถ้าจะบอกถึงสุดยอดนาฬิกานะครับก็ต้องกล่าวถึงหอดูดาวนะครับซึ่งเป็นสุดยอดนาฬิกา Constellation นะครับตั้งแต่ปี 1952 นะครับย้อนกลับไปนะครับกับหอดูดาวเรือนแรกนะครับ Constellation ที่ได้รับการเปิดตัวโดย Omega ตั้งแต่ปี 1952 ซึ่งได้รับการตั้งชื่อตามดาว 8 ดวงที่ประดับบนตรา Constellation นะครับได้กลายมาเป็นที่รู้จักในฐานะนาฬิกาสวิสอย่างรวดเร็วเนื่องด้วยการผลิตที่มีคุณภาพสูงและความเที่ยงตรงที่มั่นคงนะครับดาวทั้ง 8 ดวงบนเหรียญ Constellation เป็นตัวแทนของสถิติความเที่ยงตรงทั้ง 8 ของโอเมก้าที่ได้ทำไว้ที่หอดูดาวในคิวเทดดิงตันนะครับและเจนีวาในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 นะครับดวงดาวและหอดูดาวอันโดดเด่นได้รับการแกะสลักเอาไว้เพื่ออุทิศแด่ผลลัพธ์เหล่านี้นะครับแล้วก็ความเที่ยงตรงที่น่าเหลือเชื่อนะครับที่นาฬิกา Constellation นะครับได้นำเสนอต่อผู้บริโภคนะครับจวบจนณปัจจุบันนะครับและวันนี้เราอยู่กับนาฬิกาเรือนจริงนะครับกับ Omega หอดูดาวหรือว่า Omega Constellation นะครับในรหัส Reference 2852 นะครับซึ่งเป็น Pie Pan นะครับหรือว่าหน้าปัดหลักว่าวนะครับมาพร้อมกับตัวเรือน Yellow Gold 18 กรัตนะครับหรือว่า 18K นั่นเองนะฮะขับเคลื่อนด้วยกลไก Caliber 505 นะครับตามแบบฉบับของ Omega นะครับมาดูขั้นตอนการเซอร์วิสนาฬิกาเรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับลูกค้าส่งมาล้างเครื่องปรับเวลาแล้วก็เปลี่ยนลานนะครับมาดูขั้นตอนการเซอร์วิสนาฬิกาเรือนนี้กันนะครับในขั้นตอนแรกหลังจากทีมช่างได้ตรวจเช็คสภาพเราก็ได้ทำการแจ้งลูกค้าไปว่านาฬิกาเรือนนี้ควรจะล้างเครื่องนะครับการล้างเครื่องนั้นก็คือการถอดทุกชิ้นส่วนออกมาล้างทำความสะอาดเรียกได้ว่า overhaul นั่นเองนะครับขั้นตอนต่อมาก็จะตรวจเช็คสภาพจักรนะครับว่ามีจักรชิ้นไหนเสียหายไหมนะครับชิ้นส่วนใด ที่ยังใช้ได้อยู่หรือว่าชิ้นส่วนใดควรจะเปลี่ยนนะครับชิ้นส่วนไหนที่ควรจะเปลี่ยนเราจะแจ้งลูกค้าก่อนนะครับให้ทราบว่าเราจะเปลี่ยนอะไรในจุดนี้นะครับเช่นในกระปุกลานนั้นก็จะมีชุดลานอยู่ข้างในนะครับเมื่อลานมีกำลังไม่เพียงพอนะครับอะไรในจุดนี้เราก็จะทำการเปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับเพื่อเพิ่มกำลังลานนะครับถ้ากำลังลานไม่พอนาฬิกาก็จะเดินไม่มีกำลังนะครับจะเก็บพลังงานได้น้อยนะครับแล้วก็อยู่ได้ไม่ถึง2วันนะครับนาฬิกาวินเทจก็อยู่ได้วันกว่าๆนี่ถือว่าโอเคแล้วฮะถ้านาฬิกาสมัยใหม่นะครับจะอยู่ได้ถึง 2-3 วันถึง4วันก็มีนะครับบางรุ่นที่มี2กระปุกลานนะครับแต่นาฬิกาวินเทจบางเรือนก็ยังเป็นชนิดกระปุกลานเดียวอยู่นะครับเหมือนนาฬิกาเรือนนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับตอนนี้เรามีเครื่องมือถอดหน้าปัดรวมถึงเครื่องมือเก็บหน้าปัดเพื่อซีลไว้อย่างดีที่สุดนะครับมันจะเป็นสปริงอยู่ข้างใต้เพื่อดันหน้าปัดให้คงที่แล้วก็ไม่เกิดริ้วรอยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นแผ่นพลาสติกนะครับแล้วก็จะ save อะไรในจุดนี้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับทั้งกันฝุ่นทั้งกันริ้วรอยแล้วก็สามารถสร้างองศาให้กับแกนหน้าปัดนะครับโดยที่ไม่สร้างความเสียหายให้กับหน้าปัดเลยนะฮะเป็นอุปกรณ์ที่ดีมากๆเลยนะครับและเมื่อทีมช่างได้ทำการล้างเครื่อง overhaul นะฮะรวมถึง เปลี่ยนอะไหล่ชุดที่เสียหายนะครับ เช่นชุดลานนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการหยอดน้ำมันจักร เราก็จะนำนาฬิกาที่ service เสร็จแล้วนะครับ มาทดสอบในเรื่องของเวลานะครับ เมื่อเปลี่ยนลานเสร็จนะครับ นาฬิกาจะมีกำลังเดินที่พุ่งขึ้นมานะครับ จากแค่ 170 กว่าแทบจะ test ไม่ได้เลยนะฮะ ตอนนี้นาฬิกาพุ่งไปถึง 266 นะครับ และนาฬิกาเรือนนี้นะครับก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ พร้อมที่จะส่งงานกลับไปถึงมือลูกค้าแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับที่สนใจจะมาใช้บริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์นะครับ ไม่ว่านาฬิกาของท่านนั้นจะเป็นแบรนด์อะไรนะฮะสามารถส่งมา service ได้นะครับ ที่นี่ที่เดียวที่ MODIFY WATCH COMPANY LIMITED นะครับ แล้วก็อีกช่องทางนะครับก็จะเป็นช่องทางเว็บไซต์นะครับ www.modify-watch.com นะครับ หรือสามารถเดินทางมาถึงที่ร้านนะครับ เพื่อนำนาฬิกามา service ถึงที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ พิกัดร้านจะอยู่ที่ถนนยานนาวาตัดใหม่พระราม 3 จะอยู่ติดกับร้านโอริสที่ขายสายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ รวมถึงสาระดีๆ เกี่ยวกับนาฬิกานะครับ ที่เรานำมา service ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ